สวัสดีครับ แพรวพราวพาพุงพุ้ยกับOrangePound
เจ็บเจ็บไอ้สัส
วันนี้เราก็จะมาทำอาหารชิลๆ feel เด็กหอกัน แต่วันนี้จะ expert ขึ้นมาหน่อยเป็นเมนูที่ใช้ความสามารถของคุณลุ้นอีกแล้ว
ครับผม ใช้ความสามารถแล้วใช้เวลาครับผมต้องอดทนกันนิดนึงเพราะเราจะทำไก่ต้มโค้กกันนะครับผม
อ่ามาดูส่วนผสมกันดีกว่าวันนี้
สิ่งแรกที่เราต้องมีหัวใจหลักของเราก็คือนี่นะครับ สะโพกไก่นะครับเครื่องปรุงที่เราต้องมีนะครับกระเทียมครับผมต่อมาเป็น
ต่อมาเป็น
ขิงครับผม
ขิงอันนี้นิสัยไม่ดีชอบขิงเพื่อน
ไม่ใช่อันนี้
ชอบขี้โม้
อันนี้ไว้กินขิงไว้กินครับผม
เอาเลย
สิ่งที่เราใช้หมักต่อต่อมานะครับก็จะมีเหล้าจีนนะครับ บ้านใครไม่มีก็ใช้เป็นน้ำมันอย่างอื่นก็ได้นะครับน้ำมันพืชน้ำมันปาล์มน้ำมันงา
ทำไมถึงใช้เหล้าอะครับคุณจะเอามากงเหรอ
ไม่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 ได้มากงเอาไว้หมักกับไก่เพื่อดับคาวนะครับผม
อ๋อดับคาวนะ
พอเราไปต้มกับโค้กรสชาติโค้กมันจะได้แบบว่า อร่อยมากขึ้นไม่ไม่ติดกลิ่นคาวไก่นะครับผมมันจะได้ไม่ตีกัน
อ่ามี เอามาเป็นเครื่องปรุงบ้าง
พริกไทยดำสดนะครับ
อืม
เกลือนะครับผม เกลืออเนกประสงค์อย่างสุดท้ายนะครับอันนี้ไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่พวกผมชอบกินพริกไทยกันอีกอย่างสุดท้ายนะครับพระเอกของเราครับ
เป๊ปซี่
อ่าครับผมเป๊ปซี่แต่เมนูไก่ต้มโค้กครับผม
ไม่ใช่เป๊ปซี่ด้วยมันคือเอส
S R S S S
มั่วจริงๆเลยคุณอะ
<laughs> นั่นแหละครับก็ใครใครมีเอสโคล่าหรือว่าจะเป็นเป๊ปซี่โค้กอะไรก็ใช้ได้หมดครับ
เออแฟนตาสไปก็ได้
อันนั้นอย่าดีกว่าครับ
<laughs> มาเริ่มทำกันเลยดีกว่าพูดมาเยอะละ
ครับ ไปนี่ครับเราใช้ครกในการโขลกกระเทียมกับเครื่องปรุงต่างๆนะครับ
โอเคอ่ะผมมีโอกาส
แต่ถ้าใครไม่มีนี่ก็หั่นไปเขียงเอาได้เหมือนกันนะครับเราจะเริ่มด้วยการมาโขลก พริกไทยกันก่อนเลยนะครับผม
ทำไมต้องตำพริกไทยดำด้วยครับคุณลุง
เพราะเนื้อพริกไทยดำมันแข็งนะครับแล้วพอมันแตกมันจะมีความแหลมนะครับมันจะช่วยให้เวลาพอเราโขลกกระเทียมครับมันก็จะทำให้กระเทียมของเราละเอียดขึ้นเนื้อมันก็จะเข้ากันนะครับผมเป็นตัวเชื่อมให้กระเทียมกับขิงของเราเป็นเนื้อเดียวกันนะครับผม
นี่ก็เป็นความรู้จริงนะเนี่ย
แล้วก็จะใส่กระเทียมลงไปครับผมเราต้องค่อยๆบี้มันแล้วพอมันเริ่มเริ่มออกเนื้อเริ่มแตกมันก็จะทำให้แบบว่าเราตำได้แรงขึ้นครับเพราะมันจะไม่กระเด็นออก
อ๋อ
ด้วยผิวสัมผัสของทั้งกระเทียมทั้งพริกไทยครับมันจะลื่นๆมันกลมๆมันเว้าๆพอเราตำแรงมันก็จะลื่นก่อนนะครับ เราก็จะมาต่อกันที่ขิงนะครับนี่เราก็ตำกระเทียม ละเอียดเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะใส่ขิงเข้าไปนะครับ
ใส่ขิงทำไมอะครับคุณลุนเพื่อเพิ่มความหอมแล้วฮะ
ความความฉุนครับ ตำไปหิวไปนะครับ
นะ
นี่นะครับเราก็ตำพวกเครื่องเทศที่เราใช้หมักเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปบั้งไก่กันครับผม
ต่อมาบั้งไก่ทำไมต้องบั้งไก่ครับคุณลุน
เพราะว่าการที่เราบั้งไก่มันจะเปิดเนื้อออกมาแล้วเราจะใส่เครื่องเทศเข้าไปมันทำให้รสชาติมันถึงเนื้อกว่านะครับผมเวลาหั่นใช้มีดนะครับให้ทำนิ้วอย่างนี้นะครับเป็นอย่างนี้นะครับ
อืม อ่า
จะได้ไม่บาด พอเล็บใช้เล็บเราเป็นการ์ดป้องกันนะครับยังไงมีดก็ไม่เข้านิ้วแน่นอนครับ
อืม
นี่ครับอย่าอย่าลงมีดลึกมากนะครับเพราะเดี๋ยวไก่เราจะเละเป็นชิ้นนะครับเราอยากให้ สะโพกของเรายังเป็นชิ้นอยู่นะครับเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราไปทาเกลือกันครับผม
โอเค ทาเกลือนะ
อ่ะนี่ ผมมือเลอะรบกวนบุ๊กใส่เกลือหน่อยครับ
อ่าได้ครับแป๊บนึงนะฮะ
เดี๋ยวไปล้างมือแป๊บนึง ไอ้เดี๋ยวกูก็เลยอยู่ดีไม่ต้องล้างหรอก
สองช้อนนะครับสองช้อน
โอ้ยอย่า
อ่าโทษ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 
อย่าสองช้อนพูนดิ
อ่า
อ่าแค่สองช้อน
อ่าประมาณนี้
นี่ครับแล้วก็ทำการนวดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผม เราจะลงเกลือเป็นอย่างแรกนะครับผม แสบแผลไป
อ๋อมือมือคุณรู้เป็นแผลเหรอเราใส่เครื่องแกงที่เราตำไปแล้วนะฮะ
ครับก็เหมือนเหมือนเดิมครับแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ
อ่าคลุกเคล้าให้เข้ากัน
แล้วก็จับเครื่องเทศใส่มือนะครับแล้วก็ยัดเข้าไปในหนังด้วยนะครับ
อืม
เพื่อความอร่อย แล้วก็จะเปิดหนังไก่เข้ามาครับแล้วก็ยัดเข้าไปอย่างนี้นะครับผม
มีอะไรจะอยากจะบอกแฟนๆไหมที่แบบฟังเพลงวง OrangePound อ่ะ
ครับ
ที่แบบมานั่งดู cover
ก็ติดตามผลงานนะครับผม
ติดตามผลงานด้วยนะแล้วทำไมมาทำอาหารนะคุณรุ้น
ก็แบบว่า นะครับเมื่อก่อนเราซ้อมก็หาร้านข้าวแถวนั้นกินด้วยกัน
อ่า
เดี๋ยวนี้แบบว่าไม่ค่อยมี feel นั้นแล้วแบบหาร้านนั่งไม่ค่อยได้นะครับก็เนี่ยมาทำข้าวกินกันครับผม
อ่า อ๋อนี่คือวัตถุประสงค์เลย
ครับผม
และ
เราก็จะใส่เหล้าครับเพื่อดับคาวนะครับรบกวนคนเทหน่อยครับ
อ่า ผมเปิดให้ ตากล้องฮะเดินมาเลย
เดี๋ยวบอกให้พอแล้วพอ ไอ้พอทั่วๆพอไม่ต้องแบบ
ผมว่ามีคนอยากรู้
ว่า
ว่ารสชาติเป็นไงคุณคุณลองไหม
<laughs> ไม่เอาดีกว่า
เฮ้ย
ไม่เอาดีกว่า
สักนิดดิประมาณสองฝาแต่ถ้าไม่มีเหล้าจีนก็
สองฝานะครับ
ใช้น้ำมันพืชก็ได้
ครับผม
อ่ะมันมีลองลองไหม
มา
คือจะทำ
ถ้าเค็มว่ะเค็มไม่เค็มนิ้วมึงมั้งไอ้เหี้ย
<laughs> กูก็ว่าเค็ม
เลีย เลียไปเลียมามันเค็มว่ะ มันไม่ขมแล้วงาเลยครับ
ต่อมาเป็นน้ำมันงานะครับ
คุณบุ๊กลงน้ำมันน้ำมันงาลง
เพื่อให้กลิ่นมันหอมใช่ปะ
ครับผมคุณบุ๊กลงน้ำมันงาเลยครับผม เอาให้ทั่วเลยครับตรงนี้ด้วย
ผมรู้ อ่า อ่าโอเค
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอเค เยอะๆหอมไงแต่เยอะไปก็เหม็นนะ
นี่ครับ ให้พอชุ่มไก่ก็พอครับอย่าให้มันท่วม
เดี๋ยวเราไปแช่ตู้เย็นดีกว่าสักประมาณกี่นาที
ก็ประมาณประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับให้เข้าเนื้อแต่ถ้าแบบว่าอยากสุดๆไปเลยก็
อ๋อครึ่งชั่วโมง
ไปชั่วชั่วโมงหนึ่งไปเลยครับ
อ่าเป็นแบบข้าวมันก็ได้ถ้าอยากแบบขี้เกียจอะ
อ่า ครับได้หมดแล้วแต่คือยิ่งตามหลักการมันก็คือว่ายิ่งนานยิ่งเข้าเนื้อครับ
โอเค อ่า
ครับแต่
โอเคเราไปแช่ดีกว่า
อันนี้เรารีบกันก็ครึ่งชั่วโมงถือว่าอย่างต่ำครับผมไป
เดี๋ยวไปรอดูตอนต้มโค้กเลย
ครับผมไปกัน ครับก็นี่นะครับหลังจากที่เราหมักเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ครับผม มันก็จะเข้าเนื้อนะครับผมแล้วก็นี่มีขิงเพราะเราจะใส่หม้อเฮ้ยเฮียเติมแป้งทำไมวะ
เดี๋ยวไม่หล่อ
เดี๋ยวไม่รอ
เดี๋ยวไม่หล่อ
เกียร์หน่อยเกียร์หน่อยนั่งเป็นซีซ่าเลยอ่ะเคยดูป่ะลิงอ่ะ
ไม่รู้จัก
วานอนอ่ะวานอนอ่ะชื่อเรื่องมัน
รู้ว่าแค่นี้ก็หล่อแล้ว
เออเออ
มามาทำดีกว่า
ทำมาทำกันดีกว่านะครับเราก็จะเอาที่เราหมัก นี่ครับใส่ลงไปให้หมดเลยครับ
ใส่ไก่ลงไปก่อนเลยเหรอคุณ
ครับผม
ไม่ได้ต้มน้ำก่อนเหรอ
เราใส่ไก่ไปก่อนครับผม
เฮ้ยสูตรไหนเนี่ย
แล้วเดี๋ยวเราเทโค้กครับผม
อ๋อไม่บอกหน่อยสูตรไหนสูตรพูดไปดิสูตรอะไร
สูตรกูนี่แหละ
<laughs> อ๋อเทเลยเหรอ
อ่ามือมือเลอะอยู่
โอเคก็คือเทไปหมดเลยห้าไก่
เทอ่าเทเลยเทเทเทโค้กอ่า เอาไว้ท่วมนะครับ เราก็จะใช้โค้กขวดหนึ่งนะครับ
อุ้ยแม่งเอ้ยเกือบแล้ว โอเคงั้นเดี๋ยวเราตุ๋นนะเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนกินเลยดีกว่า
เดี๋ยวรอมันเดือดนะครับผม
โอเค เหล้าจีน สดชื่น
ครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับไก่ต้มโค้กของเราที่ใช้เวลาต้มมาประมาณสอง เกือบสามชั่วโมงนะครับต้มจนน้ำมันได้งวดขนาดนี้นะครับจนแบบว่าตอนแรกที่เราเทน้ำโค้กไปนี่คือแบบเต็มหม้อเลยนะครับตอนนี้ก็เหลือแค่นี้แล้วเหลือระดับเดียวกับไก่นะครับ น้ำก็จะข้นมากๆเนี่ยครับนี่ลองชิมไหมครับ
ได้
ลองชิมน้ำไหมครับ อืมอันนี้อ่ะ จะได้กลิ่นไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ขอโทษ
ไอ้เหี้ยร้อนด้วยเนี่ย
อืมหวานหวานมาก
อ้าวก็โค้กอ่ะ ก็โค้กอ่ะ
หวาน
เดี๋ยว อืม นี่ โชว์ นี่นะครับก็เรียบร้อยครับลงจานเป็นที่เรียบร้อยเราก็จะมาลองชิมกัน
อ่ะลุ้นหั่นให้หน่อย
อ่าได้อ่า
เจี๊ยบแน่กู หูยไก่หอม
อือหือ
หอมมาก
อ่ะเออหั่นมากินมันออกเลย
อืม
เป็นไง อร่อยปะ
บอกเลยเอาเลยมึงลองเลย
ลองเฮ้ยเฮียลืมสวดมนต์ มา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 
ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งขว้างเป็นของมีค่าหลายคนเหนื่อยยากลำบากหนักหนากว่าจะได้มาเปลืองแรงเปลืองทุนขอบคุณทุกท่านปานีเกื้อหนุนทดแทนพระคุณด้วยการทำดีขอบคุณครับ
เอาจาน ครับ ไป
มากินต่อ
อ่ะแล้วก็ มามากินกันต่อ นี่นะครับเห็นปะ
อร่อยอยู่นะต้องกินกับข้าวครับ ไม่งั้นนะมันจะเข้มข้นเกินไปสำหรับผมต้องกินกับข้าวนะ
อืม
อ่ะมามาลองตากล้องคุณปิง
ตากล้องเดี๋ยวผมหั่นนะครับ ตากล้องลองดู เป็นไงบ้างครับ
อืม ชอบอันนี้ชอบ
อร่อยเหรอหวานปะ
ชอบเหรอ
อืมเอ้ยหวานกำลังดี
ตา ตากล้องชอบอ่ะตากล้องชอบ ลองไปทำกันดูนะครับผม
ลองไปทำกันดูนะฮะไก่ที่เราซื้อมาจากแมคโครใช่ไหม
อ่าใช่ครับตอนนี้เราซื้อมาครึ่งโล
ประมาณห้าสิบ ห้าสิบ หกสิบบาท
เออประมาณนั้นประมาณไม่ถึงไม่ถึงร้อยครับห้าสิบห้าห้า
อ่าไม่ถึงร้อยก็ซื้อเป๊ปซี่มาขวดสามสิบ
ครับก็ใช้คนเดียวก็พอครับผม
อ่าแล้วก็มีพวกซอสซอสอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็คือซื้อเก็บบ้านติดบ้านไว้อยู่แล้ว
ก็เป็นของติดบ้านครับผม
อ่ามันก็ไม่ได้เพิ่มงบอะไรมากมายมีตั้งสี่ชิ้นใช่ไหมเราก็สามารถเก็บไว้ชิ้นละมื้อ
อืมครับ ได้ครับ
ก็เก็บไว้กินสองวันได้
ก็จริงๆมีข้าวแล้วก็คนละชิ้นก็อิ่มแล้ว
ใช่อันนี้สามารถทำแบบทำเหมือนทำเก็บไว้กินในหออะ ก้อนนี้ทั้งหมดก็ไม่ไม่ถึงสองร้อยประมาณร้อยกว่าบาทถ้าตีเครื่องปรุงไปด้วยเนาะ
อ่ะ ร้อยห้าสิบประมาณนั้นครับผม
อ่าประมาณนั้นก็สามารถกินได้หลายมื้อเหมือนกัน
ครับผม
เก็บไว้กินได้
ใช่ครับ
กินกับข้าวเปล่านี่อร่อยเลย
อืม
ก็นะฮะใครชอบแบบสไตล์ชิลๆ feel เด็กหอ งบไม่เยอะแต่อร่อย
ถูกต้องครับผม
ก็เอาไปลองทำกันได้นะฮะ ครับผมพวกเรา OrangePound พาพุงพุ้ย ชิลๆ feel เด็กหอ ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ